น้ำหนักแค่ศูนย์หมายถึงว่าเป็นกิจกรรมที่เพิ่มเลือดที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมาปั๊มเลือดได้เยอะเลอะประสบการณ์ทำฟรีได้ทุกวันที่สำคัญพกได้ไม่จำกัดน้ำหนักมันแค่ศูนย์สวัสดีครับผมเอ็มวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำของปั๊มเลือดกดครั้งหนึ่งเนี่ยได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่เรามีมันก็อยู่ที่ว่าเลือดหรือวิทย์เราเยอะแค่ไหนด้วยเนาะมาเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าของปั๊มเนี่ยทำยังไงและ quest นี้มันมีชื่อคำว่าดื่มน้ำมนต์รวมสาบานศิษย์พี่รอกันด้วย ก่อนอื่นนะให้ทุกคนเนี่ยวางมาที่พอนเทล่าก่อนนะครับ กิจกรรมเนี่ยเราจะต้องมีหนึ่งครับก็คือเจ้าตัว empty bottom นะฮะหนึ่งชิ้นเสร็จแล้วนะครับพอเราวับพอมันก็จะอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมให้เราเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ออกซ้ายนิดหนึ่งจะเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ Gift อ่า Merchant เนาะให้กดซื้อไปเลยฮะอ่าให้เราซื้อเจ้าตัวนี้นะมาหนึ่งชิ้นนะครับเนาะแต่ว่าเราทำได้วันละสิบครั้งใช่ไหม เราต้องซื้อซื้อซื้อไว้สิบชิ้นนะสิบชิ้น โอเคใช้ตัวนี้หนึ่งนะครับใช้ตัวนี้หนึ่งแต่เราสามารถทำได้วันละสิบครั้งเนาะเดี๋ยวเราไปดูนะครับวิธีการทำเนาะให้เราเนี่ย ไปวาร์ปไปที่เมืองอโยธยาเลยฮะอ่าเราก็วาร์ปจากเอ็นคาฟ้าตัวนี้เลยเนาะไปที่เมืองพ่อค้าก่อนนะครับอัลเบอร์ตาเนาะไปเสร็จแล้วนะครับให้เราเดินไปทางขวาสุดเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปที่ขวาสุดนะครับ ขวาสุด แล้วก็ขวาสุดล่างสุดด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองดูไปนะปุ๊บอย่างเงี้ยเนาะอ่าขวาสุดล่างสุดนะครับ นี่นี่นี่ผมก็เดินลงไปแล้วก็ เดินไปสุดทางขวาเลยแล้วก็ลงไปที่ ด้านล่างขวานะครับจะเจอ เอ็น พี ซี ตัวที่ชื่อว่าวาร์ปไปอโยธยานะตัวนี้นี่มีคนวาร์ปไปด้วยนะครับให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้แล้วใช้เงิน หนึ่งหมื่น นะครับในการวาร์ปเลือกอันที่สองครับไปสู่อโยธยานะไปนิกไปนะครับเราก็จะทำการถูกวาร์ปมาที่เมืองอโยธยาให้เราเดินขึ้นมาข้างบนนี้นะฮะตัวละครที่ทำนะครับทำได้วันละสิบครั้งเท่านั้นเนาะต่อหนึ่งวันแล้วก็ เราจะต้องมีเลเวลเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับอ่ะเดินขึ้นมาเดี๋ยวหากันเนาะว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ รู้สึกว่าจะด้านซ้ายนะเดี๋ยวผมลองเดินไปก่อน เดินซ้ายปั๊บเนี่ยเนี่ยคนเยอะๆนี่น่าจะใช่นะ ใช่ไหมโอ้โหคนเยอะมากเลยนะฮะนี่ไงเขามีขายของกันโอ้แพงมาก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอ็น พี ซี ตัวไหนวะ แป๊บนึงนะฮะทำไมผมหา เอ็น พี ซี ไม่เจอวะ เอ็น พี ซี นี่นี่นี่ตัวนี้นี่นี่อ่าให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะครับหลวงพี่โชตินะ แล้วก็กดว่าค่าต้องการนะครับอ่าตอนนี้เราได้ quest ขึ้นมาแล้วนะกด Alternate Q ขึ้นมานะ quest ก็คือให้เราทำการรวมปัจจัยรวมปัจจัยแล้วก็เพื่อทำขวดน้ำมนต์นะครับแต่เมื่อกี้เรารวมของมาแล้วเนาะหนึ่งคือ empty bottom สองก็คือเจ้าตัวที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับเสร็จแล้วก็อันที่สามก็คือเงิน สามหมื่น เนาะอ่ะผมก็กลับมาคุยกับหลวงพี่โชติอีกครั้งหนึ่งนะครับกด next ไปแล้วก็เลือกว่าใช่แล้วโอเคไปนะครับนี่เราจะได้เจ้าตัว event เออไม่ใช่ event ขอไปขอไป event <laughs> เราจะได้เจ้าตัว event empty bottom มานะครับตัวนี้เสร็จแล้วนะครับให้เราเดินลงมานะ เดี๋ยวนะผมก็จะไม่ไม่แน่ใจอยู่ตรงไหนวะ ให้เราเดินลงมาปึ๊บอ่ะตรงนี้ตรงนี้ ให้เราเดินขึ้นเรือมาตรงนี้นะครับเราจะเห็นเจ้าตัวน้ำตัวนี้มันกระพริบกระพริบตรงนี้เห็นไหม ให้เราคุยตัวนี้แหละนะครับปึ๊บ แล้วก็เลือกแบบว่าตักน้ำครับโอเคไปนะอ่ามันก็จะมีการ reload ตรงนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวคุยกับหลวงพี่เสร็จแล้วก็เอาของให้หลวงพี่หลวงพี่จะให้ขวดเปล่ามาซึ่งเราจะได้ตัวนี้ตัวนี้กลับมาสิบอันนะครับแสดงว่าวันหนึ่งเราทำได้ทั้งหมดสิบครั้งก็เป็นหนึ่งร้อยชิ้นตัวนี้นะสามารถจะฟื้นฟูเลือดได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ น้ำหนักแค่ศูนย์นะครับหมายถึงว่าเป็นกิจกรรมที่เพิ่มเลือดที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมา เพราะว่าน้ำหนักมันศูนย์ไงเราพกไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลอง test ด้วยการกลับไปคุยกับหลวงพี่อีกครั้งหนึ่งดูเนาะว่าเราจะ ทำต่อได้เลยไหมสิบครั้งต่อวันนะครับนี่ อ่าโอเคนะผมก็คุยไปนะแล้วก็ค่าต้องการนะครับแล้วก็คุยอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลือกว่าใช่แล้วนะครับนี่ได้ empty bottle มานะเอ๊ะมันทำต่อได้อีกไหม ค่าต้องการนะครับ ปึ๊บ ใช่แล้วเอ้ยทำได้นะเพื่อนๆสามารถมาคุยได้เลยทั้งหมดสิบครั้งเนาะดูดูดูนะดูนะ โอเคอ่ะผมจะคุยไปเรื่อยๆนะครับ กดแล้วก็คุย อ่ะแสดงว่าผมคลิกอย่างเดียวเลยนะปึ๊บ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  โอเคนะสี่แล้วตอนนี้ อ่าเราคุยสองครั้งอ่ะพูดง่ายๆเราเตรียมของไม่ครบนะครับคุยทั้งหมดสองครั้งเราจะได้เจ้าตัว empty bottle มานะเออไม่ต้องเสียเวลาเลยนะขออภัยด้วยเนาะมาคุยแบบนี้ไปเลยนะครับ คุยไปเรื่อยปึ๊บแปดละ เก้าโอเคเก้าปึ๊บอ่าโอเคทีนี้นะครับให้เราเดินลงมาข้างล่างนี้ แล้วก็ซิกแซกนิดนึงเป็นตัว S นะ แล้วก็มาขึ้นเรือนะครับนี่แล้วก็คุยกับเจ้าตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะปึ๊บ แล้วก็ enter ไปเลยครับตักน้ำนี่ เออแบบนี้ก็ได้นะไม่ต้องเดิน quest บ่อยนะครับเดินทีเดียวแล้วก็คุยตรงนี้ตรงนี้อาจจะเสียเวลานิดนึงครับในการทำน้ำเนาะลองดูนะปึ๊บอ่ะเหลือแปดแล้วเห็นไหมเราก็ได้มาอีกสิบใช่ไหมตอนนี้เป็นยี่สิบแล้วนะครับตอนนี้เป็นยี่สิบแล้วนะตอนนี้ อ่ะเราก็คุยอีกนะครับปึ๊บ โอเคไปนะครับอ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำอย่างเงี้ยได้วันละสิบครั้งก็คือจะได้เจ้าตัวยาปั๊มน้ำหนักศูนย์ปั๊มได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งร้อยอันต่อวันต่อตัวละครด้วยใช่ไหม แต่ตัวละครต้องมีเลเวลเจ็ดสิบขึ้นไปนะครับโอ้โหสุดยอดเลยฮะพี่โดมพี่เจมบอกว่าดีเลยดีมากๆทำเลยทำทุกวัน อ่าโอเคผมก็ทำอย่างนี้ไปแล้วกันนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำนะครับของดีมีในกิจนี้ยาวๆยาวๆเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอทุกคนโชคดีครับ